สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่นต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราไปเอา Milky Way Map มานะครับ โอเค ถัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะไป เอ่อ เอาพวกฮีโร่ใหม่ที่อยู่ที่โรงกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องปลดล็อกเพนทาแกรมให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็แนะนำว่าให้เอาตัวละครคริสตินมาให้ได้นะครับ โดยการที่อัปเกรดเพนทาแกรมให้ได้เลเวลเจ็ดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตานี้เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวกะโหลกไปใช้ดูนะครับ โอเคครับ ด่านที่ผมชอบใช้ farm นะครับ ก็จะเป็นด่านที่สองนะครับ ผมคิดว่ามันเล่นง่ายดีนะครับ ด้วยความที่ map เนี้ยมันเป็น map ที่ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วก็มีพวกจุดที่เป็นสิ่งกีดขวางเยอะนะครับ ทำให้เราสามารถใช้สิ่งกีดขวางเนี่ย เอ่อ กันศัตรูไม่ให้วิ่งมาหาเราได้นะครับ ช่วงแรกก็ให้เรา farm เก็บของเล่นๆไปก่อนนะครับ เก็บไปเรื่อยๆจนเราได้เพนทาแกรมนะครับ แล้วเราก็จะวิ่งไปที่หีบที่มีฮีโร่อยู่นะครับ เราสามารถดูแผนที่ได้โดยการกดหยุดเกมนะครับ แล้วตำแหน่งที่เขียนว่าอะไรเอ่ยเนี่ย ก็คือตำแหน่งของฮีโร่นะครับ ที่ซ่อนอยู่ในโรงครับ เราก็จะเห็นได้ว่าฮีโร่จะอยู่ด้านขวาของตัวละครของเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องวิ่งไปทางด้านขวาของ map นะครับ แล้วข้อควรระวังของ skill pentagram นะครับ ก็คือมันจะลบทุกอย่างออกจาก map หมดเลยนะครับ ถ้าเลเวลมันยังต่ำอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นหีบ หรือแม้แต่พวกเพชร อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็จะหายไปทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเก็บเพนทาแกรมเข้ามาแล้วเนี่ย เราพยายามเก็บเพชร เคลียร์เพชร เคลียร์หีบทั้งหมดที่อยู่ที่พื้นก่อนนะครับ ก่อนที่ skill มันจะทำงาน ไม่งั้นทุกอย่างมันก็จะหายไปหมด แต่มันก็มีอีกประโยชน์หนึ่งนะครับ ที่ เอ่อ หลายๆคนไม่รู้นะครับ ก็คือมันสามารถใช้ฆ่า เอ่อ ศัตรูที่อยู่รอบๆโรงที่เฝ้าฮีโร่อยู่ได้นะครับ จะทำให้เราสามารถเก็บฮีโร่ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ แค่เราไปยืนอยู่ใกล้ๆโรงแล้วก็รอเพนทาแกรมมันทำงานนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ต้องไปเสียแรงตีตัวที่อยู่รอบๆเลยนะครับ เราก็สามารถใช้เทคนิคนี้เก็บตัวอื่นที่อยู่ที่ด่านอื่นได้เหมือนกันนะครับ ง่ายๆเลยครับแล้วผมก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่าเวลาที่เราเล่นเพนทาแกรมหรือว่าอาวุธอื่นๆนะครับ ครั้งแรกนะครับ ให้เราพยายามเล่นจนมันอัปเกรดให้ได้เกินเลเวลเจ็ดนะครับ ถ้าเต็มแปดหรือ อีโว ได้ก็จะดีมากนะครับ เพราะว่าอาวุธบางอย่างเนี่ย ถ้าเรา อีโว ไปอะครับ เราจะสามารถปลดล็อกฮีโร่ที่ถืออาวุธนั้นเป็นอาวุธชิ้นแรกด้วยนะครับ อย่างเช่นเนี่ย ผมเก็บเพนทาแกรมด่านนี้มาใช่ไหมครับ ถ้าสมมติว่าผมอัพเกินเลเวลเจ็ดเนี่ย ผมก็จะปลดล็อกฮีโร่ผู้หญิงที่ชื่อคริสตินมา ซึ่ง เอ่อสมมุติว่าเราไปเก็บโลงด่านอื่นนะครับ เราก็ไม่ต้องมานั่ง farm แบบ ห้าหก นาทีเหมือนคลิปนี้ละ เพราะว่าไอตัวคริสตินเนี่ยมันจะมี pentagram ติดอยู่ที่ตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่วิ่งไปตรงที่เอ่อตำแหน่งที่โลงอยู่ในแผนที่นั้นๆนะครับ เราก็แค่ยืนรอ pentagram มันทำงานเฉยๆ เราก็จะสามารถปลดล็อกฮีโร่ที่อยู่ด่านอื่นได้แล้วครับ โดยที่ไม่ต้อง farm ไม่ต้องทำอะไรเลย คลิปหลังจากนี้ไปผมก็จะเนี่ยพยายามตอนนี้ผมก็พยายามแบบเก็บ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อัพเลเวลอาวุธให้ได้แปดนะครับ แล้วก็เนี่ยผมจะพยายาม evo อาวุธให้หมดทุกอันนะครับ ตอนนี้เหลือ Rune Tracer อันเดียวที่ว่ายังไม่ได้ evo นะครับ เราก็จะเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับ เรายังไม่เก็บกล่องนะครับ สังเกตดูว่าถ้ามองเห็นแวบๆผมจะยังไม่เก็บกล่องนะครับ ก็คือจะอัพพวกอาวุธให้มันเต็มก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเก็บทีเดียว เพราะว่ามันจะได้ evo อาวุธ โอเคครับ ตอนนี้ก็อาวุธก็ครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเนี่ยครับเล่นไปเรื่อยๆครับ พอดีผมก็อยากลองด้วยเนาะ แล้วก็อยากอัพทุกอย่างให้มันเต็มด้วยเผื่อมันจะไปปลดล็อกอะไรที่มันจะต้องใช้เลเวลในการปลดล็อกนะครับ ผมก็จะยืนไปเรื่อยๆนะครับ farm ไปเรื่อยๆ เก็บเงินไปเรื่อยๆ แล้วก็ด่านเนี้ยครับ วันนี้ผมก็เพิ่งค้นพบนะครับ ว่าเออถ้าสมมุติว่าเราใช้ไอตัวหัวกะโหลกเนี่ย เนี่ย ถ้าเรายืนอยู่ตรงเปียโนตรงนี้นะครับ มันจะไม่มีตัวอะไรแบบเข้ามาทำอะไรเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดความเร็วปกติให้ดูนะครับ สังเกตดูนะครับว่าด้านบนของตัวละครเราเนี่ย มันจะมีตู้นะครับ ซึ่งศัตรูไม่สามารถวิ่งทะลุเข้ามาได้ใช่ไหมครับ แล้วผมก็มีคัมภีร์ไบเบิลที่เป็นคัมภีร์แดงๆวิ่งวนอยู่รอบตัวนะครับ แล้วก็มีท่าของไอตัวกะโหลกเนี่ยที่เป็นท่าปล่อยกระดูกนะครับ มันก็จะเด้งไปเด้งมาโดนศัตรูเรานะครับ ทำให้ศัตรูเราไม่สามารถวิ่งเข้ามาที่ตัวเราได้นะครับ โอเคครับ อันนี้ผมก็ใช้คู่กับพวกเพนทาแกรมนะครับ เพราะว่าผมใช้เพนทาแกรมมาเก็บฮีโร่นะครับ อันนี้ก็ดูว่าเนี่ยตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบสี่ ไปนะครับ จนจบนาทีที่ สามสิบ นะครับ ผมก็ยืนอยู่ตรงนี้เฉยๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องขยับอะไรเลยนะครับ อาจจะมีขยับบ้างเวลาเก็บเพชร เพราะว่าเพชร อี เอ็กซ์ พี เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราไม่เก็บมันนะครับ มันก็จะไม่โผล่เพชรอันใหม่มาครับ ยิ่งเฉพาะเวลาเราอัพเพนทาแกรมเต็มแล้ว แล้วเรา อีโวมันเนี่ย คือถ้าเราไม่เก็บเพชรเนี่ย เราจะไม่ได้เพชรสีอื่นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มีบอส มีบอสมาเราต้อง เราต้องขยับหนีหน่อยนะครับ เพราะว่าบอสมันอาจจะฆ่าเราได้นะครับ แต่ว่าพอบอสตายแล้วเราก็กลับไปยืนที่เดิมนะครับ ตรงเปียโน อันนี้ก็เป็นวิธีแบบสมมุติว่าเราอยากอีโวอาวุธอันอื่นอย่างเงี้ยครับ เราเนี่ยอาจอย่างผมมีตอนนี้มีแส้ใช่ไหมครับ มีแส้กับ Rune Tracer เราอาจจะเปลี่ยนแส้กับ Rune Tracer หรือว่าเอาเพนทาแกรมออกแล้วเปลี่ยนเป็นอาวุธอย่างอื่นนะครับ แล้วก็มายืนตรงนี้ครับ ยืนที่เดิมก็ได้ครับ แต่หลักๆก็ต้องมีคัมภีร์ไบเบิลนะครับ แล้วก็มีไอตัว เอ่อกระดูกนะครับ แล้วก็มีเกราะเอาไว้กันเหนียวหน่อยนะครับ เท่านี้ครับเราก็สามารถยืน farm ได้เรื่อยๆละ แบบชิวๆไม่ต้องเดินไม่ต้องวิ่งไปไหนนะครับ ครับแล้วสำหรับเทคนิคของผู้เล่นใหม่วันนี้นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย